ที่เหลือเฮตลอดเมื่อกี้กับเพื่อน
ถ่ายแล้วนะเจ้าของเค้กก็อยากเห็นหรือเปล่า
ถ่ายไปก่อน
ถ่ายไปก่อน
นะยังไม่กินข้าวขาสั่นนะเนี่ยลมลม
ไปนี่แล้ว
ของวันเหมือนกัน
เหมือนกันมานั่งรถ
เพราะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่
โอ้โอ้ระวัง
ที่เทียนไม่ดับใช่ไหม
ไป
เจ้าตัวรู้แล้วรวบร้องด้วยเลยเจ้าตัวรู้แล้ว
จบแล้วแท้
เดี๋ยวรอ
รอทางนี้ด้วย รอด้วย
ทำไมว่าเฮฟข้างหลังนะมันก็เลยเป็นจบ
เอาป้าหันไป
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ถาม
เป่าเลย เป่าเลยเป่า
ให้คน
ก่อน
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อธิษฐานก่อน
ไม่พอดีเลย
เพิ่งครบสิบหกเนี่ยเพิ่งรู้ตัวสิบหกเองสิบหกเอง
แรงความลง
อันนี้ของน้องปอน
เออเหรอขอบคุณมากครับ
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ท่านพี่วัดสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
มีความสุขมากนี่แหละ
ร่ำรวยร่ำรวย
ให้ให้ให้ย่าอวยพรให้หน่อยได้ไหม
ยากยาก
ยกอวยพรยาวๆบอกว่าเขาอวยพรยาวถ้าป้าคำใสอยู่แล้วให้ป้าคำใส
ตัวแทนยูทูบตัวแทนยูทูบ
ทองไหลมา ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวย เป็นที่ของสวตลอด
คงจะเป็นพี่ตลอดไปเลยเพราะเกิดก่อนแล้ว
ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นหนุ่มๆๆๆขึ้นไปทุกปีทุกปีค่ะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้อยู่ยงคงกระพัน
โอ้เดี๋ยวจะไปไกลสังขารไม่ไหวแล้วงานเนี้ย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนสุดท้ายให้ ขอให้คงรักษาภรรยาให้ครบทุกคน
ว้าว
เอาตรงไหนดี
ยิ้มไม่หุบเลย
ตรงไหนมันสว่างสว่าง
เลย รักษาเมียไว้ทุกคน
จะรู้ได้ความลับเปิด
นี่ค่ะเซอร์ไพรส์พูดอะไรเนี่ยพูดความจริง
เนี่ยความจริงใช่ไหม
ความจริงนะ
น้ำนิ่งไหลลึกนะเนี่ย
น้ำนิ่งไหลลึกลึกขึ้นมาแจว
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เออ
ว่าอายุ 16 ปีนี้
ของย่าของย่าใช่ไหมคะ
สิบห้ายกยกสิบหกกันยันแล้วค่ะพี่ใหญ่
โอ้สิบหกโอ้
ไม่รู้ไอเดียใครนะปักเลข 16
มาแล้ว
ของพี่มนไทย
นี่นี่ไงให้ภาษากินเค้กก่อนไหมภาษาไปไหนแล้ว
ไม่กลับเหรอ
ภาษามาเอาเค้ก
พี่จ๋ากลับระบอก
มามามาก็ตัดแล้ว
น้อยสบน้องๆอ่ะน้อง
จะได้แบ่งลุงเสือกินด้วย
น้องๆตัดเค้กหน่อยเลย
น้องมา
เออสวัสดีค่ะตามสวัสดี
ทุกคนเลยเป็นน้องหมด
ใครจะเป็นน้อง
ทุกคนเป็นน้องหมด
ให้น้องแอนด้วยนะคะ
น้องๆไหน
น้องแอน
ทุกคน น้องๆสว
ย่าไปเอาไหมเอาเอาเอาให้เขากินแน่
ไม่มีก็เอานี่แหละ
อืมสวัสดีค่ะพี่ติ๋วนะคะสวัสดีคุณวัดมีความสุขก็อวยพรได้นะคะอวยพรตามช่องเลยค่ะอืมอืมวันนี้ก็ครอบครัวของพี่มนทาเรือนไทยนะคะ
ไปทางนู้นนะพี่เสือ
อ่ะเดี๋ยวเราย้ายอะเราย้ายเราต้องย้ายมาทางนี้อืม
เอาเอาตรงพี่ว่าไปแหละ
ไม่มีเสียงค่ะช่องพี่มนทาไม่มีเสียงค่ะพี่มนทา
เอามือไปโดนไม้
เอานี่เลยเหรอ
เอาเลยเลย
บางทีมันเป็นจังหวะมือไปโดน
ยา
ว่าจะกินสองคนขายแอร์
เอออันนี้เอาไปให้ภาษา
ที่มือให้ด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาจารย์ก่อนเราอาจารย์ก่อนนะ
ลุงเสือภาษาเราเพิ่นรีบกลับมือโอ้มีลงลงลงแรงนี่แหละขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปไล่สดไปรถท่านต่อ
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กใส่อะไรลูกอะไรเนาะใส่
นี่ไงนี่อ่ะกล้วยนี่
ให้เด็กน้อยก่อน
วันนี้วันแรกเปิดจำหน่าย
อันไหนอ่ะ
อย่างเป็นทางการนะฮะ
เพราะว่าตรงนี้นะมันไอ้นี่
อ๋ออันนี้นับบ่อันนี้นับไว้บ่
ใช่นับไว้
บอดี้โลชั่นวันนี้เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันแรกนะฮะรอ F รอ F เชิญครับ
พันหนึ่งพันถ้วยอ่ะ
ขอขอขอถ้วยหน่อยได้ไหม
ใช้กันเขียวนะคนนี้หน่อยก๋วยเตี๋ยวนะ
ขอช่วย ขอช่วยให้พี่เขาหน่อย ตัวเล็กก่อนนะโอ้เดี๋ยวตัวเล็กโอ้
ตัวเล็กได้เค้กแล้วเอาแค่เอาแค่เอามาลูกมาไปลิน
อาเพลินไหนอ่ะ
ทำไม
มามามา
มาลูกมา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 
มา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 
เอาเค้กตอนใหญ่แล้วเพลิน
เอาเลยเอาเลย
จะหมดเหร
ย่าช้อน
ไปดิเอาไป
ไหนล่ะ
ใครอีกอ่ะใครต่อ
ที่เหลือก็หนึ่งหนึ่งตอนสองคน
อ้าว
ย้ายไป
บัง
ซ้อนค่ะ
ชิ้นใหญ่
บอกจะลดน้ำหนักเลยค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีกดไลค์ช่องแอนทำที่มากค่ะ
หืมให้หนูเหรอ
เขาเขาลงให้ทานกับคน
อันนี้ อันนี้ปุ๊ไม่อิ่มนะเล็กไป
หนูกะว่าเอาตรงนั้น หนูกะว่าเอาตรงนั้น
อ่าปุ๊กะว่าจะเอาตรงที่มีดอกใช่ไหมอ่าว่าแล้ว
ตรงกลางเหรอ
อืม
เอาอันนี้บ้างไหมเอาวุ้นอันนี้บ้างไหม
เอาค่ะย่า
ใช่ใช่นั่นแหละ
ย่าย่าย่าเอาเลยย่าชอบ
เอาเอาโบออกก่อนข้างๆนะพี่มีโบข้าง
อืมเอาซ่อมเนาะ
ไม่เอาเค้กเหรอ
เอาเหรอ
โอ้ยมันมีอีกเลย
มีผ้าอีกอีกชิ้นหนึ่ง
ดูที่ผู้ใหญ่ขอ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ